ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดสะกิดใจวันนี้นำข้อคิดมาเรียนฝากท่านที่เคารพ สารวันนี้จะน้อมนำเอาขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ มาฝากท่านที่เคารพ นี่เป็นการนำขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์มาเรียนฝากท่านเป็น ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 1นั้นว่าในเรื่องเนื้อนาที่ไม่เกิดบุญ ครั้งที่ 2ว่าด้วยเรื่อง เนื้อนาบุญของโลก ท่านผู้ใดไม่ได้ติดตามชม เรื่อง เนื้อนาที่ไม่เกิดบุญแล้วก็เรื่อง เนื้อนาบุญของโลกหากไม่ได้ชมก็ ถ้าประสงค์จะ ชมย้อนหลังก็ย้อนไปคลิกดู นะครับ ซึ่งนำไป ตีแผ่ไว้ใน Facebook นี่แหละครับ นอกจากนั้นก็มีอยู่ใน YouTube เช่นในช่อง ปูตา SMY ในช่องสวนมะคะสยตา ท่านไปคลิกดูได้ใน YouTube นะครับทีนี้วันนี้ เป็นการนำเอาขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ซึ่งก็ได้นำ เนื้อหาสาระอ้างอิงมาจาก หนังสือชุดธรรมโคต ในชื่อว่าขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุ ซึ่งเรื่อง ที่จะเรียนฝากวันนี้คือเรื่อง ราคีนักบวช ราคีของนักบวช หน้าที่ 77 ถึง 78 นี่จะไปปรากฏอยู่ที่นั่นนะครับ ทีนี้ ทำไมจึงนำเรื่องเหล่านี้มาเรียนฝากท่านครับสืบเนื่องจากว่าพุทธศาสนานั้นจะเจริญรุ่งเรือง หรือจะเสื่อมถอย มันอยู่ที่พุทธบริษัท คือภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา อุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน ภิกษุภิกษุณีจะอยู่ได้ ต้องมีอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ที่คอยให้การช่วยเหลือ ภิกษุ นักบวชเปรียบเหมือนกับตัวบ้านทั้งหลัง ส่วนเสาที่คอยค้ำจุนอยู่ ก็คืออุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้น จะเป็นตัวบ้านก็ดีจะเป็นตัวเสาก็ตามล้วนแต่มีความสำคัญ ทำนองเดียวกันกับภิกษุภิกษุณี จะมีความสำคัญหรือจะเจริญรุ่งเรือง อยู่ที่มีคนอุปถัมภ์ซึ่งก็คืออุบาสกอุบาสิกา <laughs> นะ เพราะฉะนั้น อุบาสกอุบาสิกาจะต้องรู้พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าไม่รู้พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็จะไม่รู้ว่าภิกษุภิกษุณีรูปใด เป็นพุทธสาวก ที่แท้จริงหรือใครเป็นตัวปลอมใครเป็นฆราวาสในคราบของการแต่งเหลืองถ้าอุบาสกอุบาสิกาไม่ทราบก็จะไปหลง กราบไหว้บูชา ไปหลงทำทาน กับผู้ที่ไม่ใช่เนื้อนาบุญของโลกผู้ที่จะไปอุปถัมภ์คืออุบาสกอุบาสิกาจำเป็นต้องรู้หลักพระธรรมคำสอน เมื่อรู้พระธรรมคำสอนก็จะสามารถเลือกเฟ้นภิกษุผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ถูกต้อง เลือกเฟ้นผู้ที่เป็นพุทธสาวกได้ถูกต้อง เลือกเฟ้นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลือกเฟ้นภิกษุผู้ที่ไม่มีราคีมัวหมอง เมื่อเรา เลือกเฟ้นภิกษุผู้ที่มีความบริสุทธิ์ไม่มีราคีมัวหมองเรา เคารพบูชาเราให้การต้อนรับ เราทำบุญกับท่านแล้วเรา ยกมือ กราบไหว้บูชาท่าน ท่านก็จะมีกำลังในการที่จะศึกษาปฏิบัติธรรมและสืบทอดพระศาสนาสืบไปเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมารู้ ว่าพระรูปไหนมีราคีมัวหมองหรือไม่มัวหมองวันนี้จะมาให้ท่านทั้งหลายมาสังเกตดูว่า อะไรที่ทำให้ นักบวชมัวหมอง ใครทำตัวเองให้มัวหมอง มาดูมาดูมาดูพระองค์ตรัสไว้ โดยตรัสการเปรียบเทียบ อย่าลืมว่าพระองค์นี่ ในหลักธรรมวินัยเนี่ยพระองค์ทรงสอนใครมากที่สุดคือทรงสั่งสอนนักบวชสอนนักบวชมากที่สุด มากที่สุดในบรรดาคำสอนของพระองค์นั้นจะสอนนักบวชมากที่สุดเพราะทรงเน้นย้ำภิกษุให้เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจึงจะควรเป็นเนื้อนาบุญของโลก คนจึงจะกราบไหว้บูชา เพราะฉะนั้นจึงทรงเน้นภิกษุมาก เมื่อเน้นภิกษุปุ๊บพระองค์ก็ ตรัสเปรียบเทียบเลยพระองค์ตรัสว่าพระจันทร์ก็ดีพระอาทิตย์ก็ตามเนี่ยจะไม่ส่งแสงไม่สุกใสไม่สว่างไสว ไม่รุ่งเรืองพระจันทร์พระอาทิตย์ไม่ส่องแสงก็เพราะว่าหนึ่งมีเมฆสองมีหมอกสามมีผงคลีสามมีราหูปิดบัง นะ ฉันใดก็ฉันนั้นภิกษุนักบวชในธรรมวินัยนี้ จะ อับแสงจะไม่สุขใสจะไม่สว่างไสวจะไม่รุ่งเรือง ด้วยเพราะเหตุ4ประการ ไปดูสิ4ประการที่ทำให้นักบวชมีราคีคือมัวหมอง4ประการคืออะไร ไปดู4ประการประการแรกก็ได้แก่การดื่มของมึนเมา ภิกษุรูปใดดื่มของมึนเมา ท่านก็จะเป็นภิกษุที่มีราคีมัวหมองมีพรหมจรรย์ที่มัวหมอง หลายท่าน เป็นเถนตรง หลายท่านนักบวชหลายท่านเป็นเถนตรงเถนตรงว่ายังไงเถนตรงว่าพระองค์ทรงห้ามแต่เรื่องของสุราเมรัยแต่ไม่ทรงห้ามบุหรี่ ไม่ทรงห้ามเกี่ยวกับพวกยาไม้ยาขยันทั้งหลายพระองค์ไม่ได้ทรงห้าม พวกนี้เป็นพวกเถนตรงไม่รู้จัก ธรรมวินัยที่แท้จริง เคยไปสัมมนากับ คณะสงฆ์ที่จังหวัดเชียงใหม่นานมาแล้วหลายสิบปีแล้วบอกว่าไปพบกับหลวงพ่อรูปหนึ่ง ท่านก็มาเล่าให้ฟังว่าเหตุที่ท่านออกจากบุรีได้เพราะว่าท่านบวชแล้วกลับไปที่บ้านเก่าบ้านเดิมเพราะว่ากลับไปที่บ้านเก่าบ้านเดิมปรากฏว่า ญาติพี่น้องมาทัก ว่าหลวงพ่อทำไมบวชแล้วทำไมสูบบุหรี่อยู่ล่ะ หลวงพ่อสะดุ้งเลย เขาบอกว่าคนสูบบุหรี่มันเป็นเรื่องของชาวบ้านทั่วไปไม่ใช่นักบวชไม่ใช่สมณะที่จะพึงกระทำ ชาวบ้านเขาทักอย่างนั้นตั้งแต่นั้นมาหลวงพ่อเลยทิ้งบุหรี่เลย <laughs> นี่ หลวงพ่อดังภาคเหนือนะท่านเล่าให้ฟังว่าท่านเจอปัญหาแบบนี้แล้วก็ถ้าปัจจุบันท่านก็เลิกบุหรี่อย่างเด็ดขาดแล้วนะครับ นะ เพราะนั้นยังเห็นนักบวชหลายรูปในสังคมไทย ยังสูบบุหรี่ชุยชุยอยู่ แสดงว่าท่านน่ะสำคัญผิดคิดว่าสูบบุหรี่ไม่ผิดศีล หารู้ไหมว่าบุหรี่ยาเมาทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะยาบ้ายาเคนยาอะไรทั้งหลายแหล่พวกเนี้ย สงเคราะห์เข้าในข้อสุราเม สงเคราะห์เข้าในข้อสุราเม นะ ยังมีชุมชนบางแห่งนะเวลานิมนต์พระเข้ามาเจริญพระปริตในบ้านยังพากันเอาหมากคูบุหรี่ไปถวายพระอยู่แสดงว่าชาวบ้านเหล่านั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจึงเอาหมากคูบุหรี่ไปถวายพระสงฆ์ มันผิด เป็นตอนนี้ไปท่านทั้งหลายทราบแล้วก็ พึงงดเว้นเสีย <laughs> นะ นี่คือมลทินหรือราคีของนักบวชประการแรกคือการดื่มของมึนเมา หรือเสพของมึนเมานะครับ ไปดูราคีของนักบวชข้อที่สองครับราคีข้อที่สองก็ได้แก่ ภิกษุรูปใดกระทำอย่างคนคู่ การกระทำอย่างคนคู่ก็หมายถึงการทำอย่างชายหญิงก็ทำกันนะครับ อันนี้ก็ไปบัญญัติไว้อยู่ในปาราชิกสี ท่านห้ามไม่ให้ภิกษุเสพเมถุน เพราะนั้นถ้าใครกระทำอย่างคนคู่ แม้จะกระทำการจูจีอะไรกันแล้วแต่ นะ อันนี้ ก็เป็นการกระทำอย่างคนคู่ ใครทำอย่างนั้นถือว่าท่านผู้นั้นมีพรหมจรรย์มัวหมอง ท่านผู้นั้นมีราคี มีราคี นี่คือราคีข้อที่สองคือการกระทำอย่างคนคู่ อย่างหนุ่มสาวชายหญิงก็ทำกันนะครับ นี่คือข้อ ราคีข้อที่สองครับ ทีนี้มาถึงราคีของนักบวชข้อที่สามราคีของนักบวชข้อที่สามนี่ส่วนใหญ่แล้วนักบวชในสังคมเดี๋ยวนี้อยากจะเรียกกันว่า90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ล้วนแต่มีราคีในข้อที่สามนี้ ราคีข้อที่สามบอกว่า ภิกษุ ผู้ที่ รับทองรับเงิน หรือยินดีในทองและเงิน ใครก็ตามที่รับเงินรับทองหรือยินดีในทองและเงิน ท่านผู้นั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีพรหมจรรย์มัวหมอง ถือว่ามีศีลไม่บริสุทธิ์ อันนี้เป็นทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ว่า ถามว่าใครเอาทองเอาเงินไปถวายพระสงฆ์ก็คืออุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้น ภิกษุมีศีลไม่บริสุทธิ์มีพรหมจรรย์มัวหมองเริ่มต้นจากอุบาสกอุบาสิกา ท่านรู้ซะ อุบาสกอุบาสิกาท่านที่เคารพทั้งหลาย ท่านรู้ซะว่าเอาเงินเอาทองไปถวายภิกษุสงฆ์นั้น มันไม่ใช่เป็นสิ่งดี มันไม่ใช่สิ่งส่งเสริมพุทธศาสนาที่ถูกต้อง แต่มันอาจจะกลายเป็นการทำลายพุทธศาสนา ท่านรักภิกษุรูปไหนเคารพภิกษุรูปไหนถ้าเอาเงินทองไปให้ท่านเนี่ยท่านก็จะมัวหมองทันทีภิกษุรูปนั้นเดิมทีอาจจะเป็นคนมีพรหมจรรย์บริสุทธิ์มีศีลเคร่งครัดแต่เมื่อเห็นเงินแล้วมันตาโตเกลียวเห็นเงินแล้วตาโต นะครับกับผมทำคลิปที่แล้วมาว่าในเรื่องของ อะไรทำให้วงการสงฆ์ปั่นป่วน พรหมจรรย์มัวหมอง ท่านไปคลิกดูที่ทำมาแล้ว สิ่งที่ทำให้พรหมจรรย์สิ่งที่ทำให้ วงการสงฆ์ปั่นป่วนพรหมจรรย์มัวหมองก็คือเมื่อเงินทองต้องมือภิกษุสงฆ์จะเกิดโทษอย่างน้อยกับประการกล่าวคือ ภิกษุสะสมเงินทองปล่อยวางกิจสงฆ์จงใจสร้างสิ่งเกินจำเป็น เล่นของมึนเมาคุกเคล้านารีคุกคลีการพนันพัวพันแชร์ลูกโซ่เพิ่มความโง่ด้วยไสยศาสตร์ เกิดอุบาทพุทธพาณิชย์ พรหมจรรย์บรรพชิตมัวหมอง นี่คือโทษของการนำเงินใส่มือภิกษุสงฆ์นี่คือโทษของการเอาทองเงินไปถวายพระเพราะนั้นพระ พรหมจรรย์มัวหมองเกิดจากอุบาสกอุบาสิกาเป็นต้นเหตุ ท่านโปรดจำ ท่านไม่อยากให้พรหมจรรย์ท่านมัวหมองไม่อยากให้นักบวชเป็นราคี แต่ละวัดจะมีผู้รับเงินรับทองแทนอยู่แล้วเอาไปให้ ไวยาวัจกรไวยาวัจกรคือผู้รับใช้พระสงฆ์เอาเงินไปให้ท่านแล้วก็ เอาใบปวารณาเขียนเล็กๆบอกไปถวายคณะสงฆ์บอกว่า ขอถวายเงินปัจจัยจำนวน100 บาท 1,000 บาทกับท่านกับคณะสงฆ์ หากท่านมีความประสงค์จงตั้งใจที่จะรับของที่ควรแก่สมณะแล้วท่านโปรดเรียกจากไวยาวัจกรของท่านเถิดเขียนแล้วก็เอาไปอันนี้ไปถวายท่านอย่างนี้ภิกษุสงฆ์ พระภิกษุจะไม่มีราคี พรหมจรรย์ท่านจะไม่มัวหมองนี่วิธีทางออกที่ถูกต้องตามพระวินัยเป็นเช่นนี้ นี่ คือสิ่ง ที่เป็นราคีของนักบวชประการที่3 <laughs> ไปดู ราคีของนักบวชประการที่4คือข้อที่4ข้อสุดท้ายนะครับราคีของนักบวชก็คือภิกษุรูปใด เลี้ยงชีพผิด วิสัยของสมณะภิกษุรูปใดเลี้ยงชีพผิดวิสัยของสมณะ ท่านก็จะมีราคี พระอาจารย์ท่านก็จะมัวหมอง ท่านอาจจะสงสัยว่า ไอ้เลี้ยงชีพผิดวิสัยสมณะคือยังไงท่านก็ดูสิใครทำอะไรมันไม่เหมาะสมกับสมณเพศ ทำนายทายทักเหมาะสมไหมไม่เหมาะสม ถือว่าศีลมัวหมองพระอาจารย์มัวหมอง เป็นหมอดู เป่าคาถาเวทมนต์ปลุกเสกพระเครื่อง ไม่ใช่วิสัยของสมณะใครทำก็ถือว่าผิดวิสัยของสมณะ ดูฤกษ์ดูยาม บางท่านก็ทำพิธี ผูกข้อต่อแขนสะเดาะเคราะห์ บางท่านก็ทำพิธี เจิมรถ ชาวบ้านเอารถไปเจิม บางท่านชาวบ้านก็นิมนต์ไปเจิมบ้านใหม่เจิมประตูหน้าต่าง อันนั้นถือเป็นการผิดวิสัยของสมณพราหมณ์ในทางพุทธศาสนาพระองค์ทรงตรัสว่าสิ่งเหล่านี้ มันเป็นเดรัจฉานวิชา ตรัสสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นเดรัจฉานวิชาเป็นสิ่งที่สมณะในพุทธศาสนานี้ไม่ควรปฏิบัติใครปฏิบัติก็ถือว่าเลี้ยงชีพผิดวิสัยของสมณะทำให้ ศีลท่านมัวหมองทำให้พรหมจรรย์ท่านไม่บริสุทธิ์นี่คือราคีของนักบวชประการที่4 ท่านที่ครับท่านทราบแล้วว่าอะไรคือราคีของนักบวชท่านที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นชาวพุทธชาวบ้านตาดำๆอย่างเราเรานี่แหละอย่าไปทำให้ภิกษุมีราคี อย่าไปทำให้นักบวชมีพระจันทร์มัวหมอง ท่านก็จะกลายเป็นบาปโดยไม่รู้ตัว นะ นอกจากท่านกลายเป็นบาปไม่รู้ตัวแล้วทำบุญก็ไม่ได้บุญ ภิกษุผู้นั้นก็ แทนที่จะปฏิบัติตามธรรมวินัยก็กลายเป็นคนที่มีศีลบกพร่อง ด่างพร้อยพรหมจรรย์มัวหมอง ไม่อาจที่จะเป็น เนื้อนาบุญของโลกได้เลย เห็นไหมเห็นไหม ถ้าเราเข้าใจในหลักพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราก็จะ บูชาบุคคลที่ควรบูชาคือคนที่มีศีลมีธรรม เราก็จะต้อนรับบุคคลที่ควรต้อนรับเราก็จะทำบุญกับบุคคลที่มีศีลมีธรรมเราก็จะ กระทำอัญชลีกับบุคคลผู้ที่เป็น ศิษย์สาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะนั้นชาวพุทธจำเป็นต้องรู้สิ่งเหล่านี้ ถ้าไม่รู้ ท่านก็จะหลงกราบไหว้บูชาหลงทำบุญกับบุคคลที่ไม่ใช่พุทธสาวกนั่นแหละคือทางหายนะของพุทธศาสนานี่คือฐานสวนชวนคิดที่จิตใจวันนี้ขอบคุณครับ